ที่ต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ใครเห็นก็เวทนา
อืม
วันวันหนึ่งอ่ะ มีคนคนหนึ่งเขาขับรถไป อยู่กลางเมืองเขมรเลยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยวิ่งออกมากลางถนน
น่าจะที่สีหนุวิล
ครับได้มาวิ่งออกมากลางถนนเลยนะฮะแล้วเขาก็ขอความช่วยเหลือพ่อฉันอยู่ไหนพ่อฉันอยู่ไหนพาฉันไปที่สถานทูตเกาหลีหน่อยนะฮะทางคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่านี่ไงตรงนี้มีสถานีตำรวจ
ครับ
นะฮะชาวเกาหลีหนุ่มคนนี้บอกว่า ไม่ได้เขาทีมเดียวกันเขาเป็นพวกเดียวกัน
อืม อืม
อ่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ว่าทำไมผมถึงใช้คำว่าน่าเวทนายิ่งครับเชิญครับ
Korea, I'm Korean. Call the Korean embassy. Please, my my father now.
What happened?
Where is where? Where is I don't know where where's my father?
What?
Please, Korean embassy.
Police, police, police near. Police.
Same team, same team,
Police, police, police.
same team. I want Korea. Same team, same team.
Police. I need police. Okay, okay, okay.
I want Korean embassy, please.
Okay, okay, okay. Wait, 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 wait. I call the police come. Wait. Relax, relax.
But if same team, how how can? If police, I want Korean embassy together.
Hold on, brother.
Please. 이거 봐, 이거 봐.
ช่างเป็นประเทศ JONE ที่ไม่เหมือนใครในโลกจริงๆนะครับพี่หมี
อืม
นี่ถ้าเป็นพี่ของเราเป็นน้องชายของเราเนี่ยอยู่ในสภาพนี้เนี่ยเราจะยังไงกันแน่
ตกกระจาย
ครับแล้วมีคนจำนวนมากนะครับมีพี่น้องชาวไทยจำนวนมากบอกว่าน่าเสียดายถ้าเกิดผู้ชายคนเนี้ยมาขอความช่วยเหลือแบบนี้ในประเทศไทยคุณจะปลอดภัย
ครับ
แต่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคุณพี่หมีเห็นไหมครับว่าคนที่มาถูกร้องขอความช่วยเหลือจะโทรหาตำรวจอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วคราวนี้ก็เลยเกิดข้อสงสัยเพราะมีคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากครับว่าแล้วขณะนี้เวลานี้ผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ปรากฏว่าคุณตูนวีแกนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่ยืนหยัดเพื่อประเทศไทยมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะก็เลยออกมาอัปเดตข่าวนี้
อ่า
มันเป็นข่าวเศร้านิดนึงครับไปชมครับ
หลังจากที่ผมลงคลิปหนุ่มเกาหลีร้องขอความช่วยเหลือคนนี้นะครับ ล่าสุดก็มี เอฟ ซี inbox เข้ามาบอกนะครับว่าส่งไปให้คนที่เกาหลีดูเขาบอกว่าคนนี้ตุยไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นคลิปเก่าที่แชร์วนไปนั่นเองนะครับผมก็ เฮ้ยไงก็ไม่ว่าไงก็ตามขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
และนอกเหนือจากภาพนี้เนี่ยมันยังมีอีกภาพหนึ่งอันนี้คือกรณีที่สุดท้ายแล้วนะถ้าเป็นดังข้อมูลที่คุณคุณตูนวีแกนเนี่ยได้มีการแจ้งมาเนี่ยนะฮะ เราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของชาวเกาหลีครอบครัวนี้มากๆเลยแล้วคุณพ่อของเขาเป็นยังไงบ้างเราก็ไม่รู้คราวนี้มีอีกภาพหนึ่งคือเป็นกลุ่มของน้องสุภาพสตรีไม่รู้ว่าสัญชาติอะไร
ครับ
นะฮะไม่รู้มาจากประเทศอะไรแต่นี่ก็คือส่วนหนึ่งของร่องรอยที่ปรากฏ
น่าจะเวียดนาม
ที่ปรากฏบนร่างกายของเธอจากการที่เธอเนี่ยต้องไปอยู่อย่างทุกข์ทรมานเหมือนนรกบนดินที่ประเทศ JONE กัมพูชาครับ
นี่คือกลุ่มคนที่ถูกหลอกนะครับ ไปขาย อันนี้คือแก๊งสแกมเมอร์นะครับ หลอกไปนะครับ พวกจีนเทาร่วมกับเขมรเทานะครับ ถูกส่งต่อไปขายที่เวียดนามนะครับ ไปเป็นสแกมเมอร์อยู่ในเวียดนาม แล้วก็ถูกทำร้ายครับ ดูครับทั้งถูกทำร้ายรัดคอนะครับ ดีที่พวกเธอรอดออกมาได้นะครับ โหดร้ายมากนะครับ แก๊งสแกมเมอร์นะครับ ฝากเตือนคนไทยที่กำลังตัดสินใจไปนะครับ
ครับ ตอนสมัย สามสิบ ปีที่แล้วใช่ไหมครับที่พี่หมีถือว่าเป็นสื่อมวลชนที่ไปอยู่ในกัมพูชา
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็ได้เห็นอะไรต่างๆ มากมาย